ตอนที่หนึ่งรู้จักน้ำท่วมให้มากขึ้น ถ้าเราลองสังเกตรอบตัวดู เราจะพบว่าในช่วงวิกฤตน้ำท่วม มีคนมากมายหลายประเภท บางคนติดตามข่าวเกาะติดสถานการณ์ตลอด แต่โทรทัศน์ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลที่อยากรู้ หันไปเลือกหาข้อมูลที่อยากรู้ทางอินเทอร์เน็ต ก็มีล้นซะจนเลือกไม่ถูก แค่ค้นหาคำว่าน้ำท่วมใน กูเกิล ดอท คอม ก็จะเจอผลการค้นหาถึง สามสิบหก ล้านรายการ ทีนี้ยังไม่ทันที่น้ำจะท่วม ก็เจอข้อมูลท่วมซะก่อน บางคนทำทุกอย่างที่แชร์มาใน Facebook ตุนข้าวของ เอารถไปจอดบนทางด่วน ซื้อเรือ ตื่นตูมไปกับทุกข่าวทุกข้อมูล แต่บางคนก็เฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก็เพราะเราไม่รู้ว่าตกลงมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมน้ำท่วมปีนี้ถึงหนักหนากว่าที่ผ่านมา น้ำมาจากไหน น้ำมาจากฝน ซึ่งตกตามธรรมชาติอยู่แล้วทุกปี ประเทศไทยมีลักษณะเป็นพื้นที่ลาดเอียง ดังนั้นฝนที่ตกลงมาท่วมขังอยู่บนพื้นดิน จะไหลลงจากภาคเหนือไปออกอ่าวไทยตามธรรมชาติ สมัยก่อน น้ำฝนที่ตกลงมาบนพื้นดิน จะไหลไปตามวิถีดังกล่าว โดยมีผืนป่าเป็นเสมือนเขื่อนธรรมชาติ ช่วยซึมซับและชะลอความเร็วของน้ำ เวลาผ่านไปเทคโนโลยีทำให้เรามั่นใจว่าเราจะควบคุมน้ำได้ เราจึงสร้างเขื่อนให้เราสามารถควบคุมการใช้น้ำ วางแผนกักเก็บและปล่อยมันตามที่เราต้องการ ป่าซึ่งเป็นพื้นที่ซับน้ำ ทยอยกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรร นิคมอุตสาหกรรม และอื่นๆ จากที่วิถีของน้ำขึ้นอยู่กับธรรมชาติ กลับกลายมาขึ้นอยู่กับการควบคุมของมนุษย์แทน และเมื่อมีการควบคุม จึงมีความเป็นไปได้ที่จะเสียการควบคุม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปริมาณน้ำฝนรวมตั้งแต่ต้นปีไม่แตกต่างจากปีก่อนๆมากนัก แต่ด้วยเหตุที่ฝนตกอย่างหนาแน่นในช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นมา จึงทำให้ปริมาณน้ำมีมากกว่าปกติ จากทุกปัจจัยดังกล่าว จึงทำให้ปีนี้เรามีมวลน้ำขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร ค้างอยู่บนภาคพื้นดิน หากเทียบน้ำหนักน้ำทั้งหมดนี้ ก็เปรียบได้กับปลาวาฬสีน้ำเงินประมาณ ห้าสิบ ล้านตัว เมื่อเหล่าปลาวาฬอยู่ผิดที่ จึงเป็นอุปสรรคต่อความเป็นอยู่ของประชาชน บ้างก็มีปลาวาฬในบ้าน คนในบ้านจึงต้องไปอาศัยอยู่บนหลังคา บ้างก็ทำลายเส้นทางการจราจร ดังนั้นการแก้ปัญหาคือ เราต้องพาปลาวาฬกลับสู่ทะเลทางอ่าวไทยให้ได้เร็วที่สุด เรามีเส้นทางการระบายปลาวาฬอยู่สามทาง คือ แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำบางปะกง และแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งทำให้เราพาปลาวาฬกลับสู่ทะเลได้เพียงวันละประมาณหนึ่งล้านตัว นั่นหมายถึงเราต้องใช้เวลาประมาณห้าสิบวัน จึงจะพาปลาวาฬกลับสู่ทะเลได้หมด หลายคนมีคำถามว่าถ้าปล่อยให้น้ำท่วมกรุงเทพจะช่วยระบายน้ำได้ดีขึ้นไหม ด้วยพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรของกรุงเทพ สมมุติว่าปล่อยให้น้ำท่วมสูง หนึ่ง เมตรในทุกพื้นที่ คือท่วมเท่าระดับหน้าอก เราจะสามารถแบ่งเบาปลาวาฬได้ แปด ล้านตัว แต่การระบายน้ำยังเท่าเดิม และเรายังต้องใช้เวลาอีก สี่สิบสอง วันในการระบายปลาวาฬ สี่สิบสอง ล้านตัวที่เหลือ แล้วเราจะทำยังไงดี ปัญหานี้กำลังถูกแก้ยังไง นโยบายที่รัฐบาลกำลังดำเนินอยู่คือ ปกป้องคันกั้นน้ำให้ดีที่สุด ระหว่างที่รอให้น้ำระบายออกจนหมด เพื่อไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการแก้ไขวิกฤตน้ำท่วม ดังนั้น ไม่ว่าวิธีการใดก็ตาม ประเทศไทยจะยังอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมไปอีกหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือแรงดันน้ำ นึกภาพปลาวาฬที่อยากลงทะเลเต็มแก่ จึงออกแรงดันคันกั้นน้ำที่ขวางทางอยู่ เมื่อไหร่ที่คันกั้นน้ำไม่สามารถทนแรงดันของปลาวาฬได้ ปลาวาฬก็จะเข้ามาว่ายเล่นในกรุงเทพ คำถามคือ คันกั้นน้ำจะต้านทานได้ถึงเมื่อไหร่ คำตอบจากนักวิชาการมีหลากหลาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการประมาณการทั้งสิ้น นั่นแปลว่า ตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเรื่องความเสี่ยง คนกรุงเทพก็ยังมีความเป็นไปได้เช่นกันที่จะตกเป็นผู้ประสบภัย ในเมื่อเราคาดหวังคำตอบเรื่องทางแก้ปัญหาไม่ได้ การเสพข้อมูลจำนวนมากจะยิ่งทำให้เราตื่นตูมโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นสิ่งที่เราน่าจะทำได้ดีกว่าในตอนนี้ คือตั้งสติและตั้งคำถามว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไร ให้เราไม่ตกเป็นผู้ประสบภัย แม้จะอยู่ในภาวะน้ำท่วม ตอนต่อไปเราจะนำเสนอวิธีการตั้งต้น เพื่อเตรียมตัวรับมือน้ำท่วมอย่างมีสติ